วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสิทธิชัยจินดาหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยนางธิติพรจินดาหลวง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน เดินทางไปยังสนามกีฬาจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่บ้านป่าปุ ซึ่งเป็นสถานที่เพื่อรองรับผู้ได้รับความเดือดร้อน จากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อตรวจเยี่ยมเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน มอบเฟสชิลด์ หน้ากากอนามัย และเจลแอลกอฮอล์และให้กำลังใจผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายแรกของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งวันนี้หายดีแล้ว ได้รับการปล่อยตัวออกจากโรงพยาบาล และส่งตัวกลับบ้านที่อำเภอขุนยวม โดยผู้ติดเชื้อรายแรกนี้ได้เปิดเผยว่า อยากให้ทุกคนระมัดระวังตัวเองให้มาก เพราะโรคนี้เป็นโรคระบาด จะประมาทไม่ได้ แต่เชื่อว่าไม่มีใครอยากเป็น หากเป็นแล้วก็ต้องดูแลตัวเอง เข้ารับการรักษาที่ถูกต้อง และที่สำคัญต้องมีจิตใจที่เข้มแข็ง
ก็คงต้องให้แค่แบบ ระวังตัวเองแต่ก็คือโควิดก็มันคือมันเป็นโรคระบาดอะค่ะก็ต้องเข้าใจว่าแบบมันไม่มีใครอยากติดแล้วก็ไม่มีใครอยากเอาเข้ามาด้วยแล้วก็อยากจะให้แบบให้กำลังใจเขามากกว่าที่จะไปบอกว่าเขาเป็นตัวต้นเหตุที่ทำอย่างนี้นะเพราะแบบมันก็ไม่ผิดที่ทุกคนจะใช้ชีวิตของเขาอะค่ะ
บุคคลเหล่านั้นจะเป็นเป้าหมายที่จะต้องฉีดนะ
ด้านนายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เปิดเผยว่ายอดผู้ติดเชื้อในวันนี้เพิ่มอีกหนึ่งราย ที่อำเภอขุนยวม ยอดผู้ป่วยสะสมตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายน จนถึงปัจจุบันรวมจำนวน สามสิบสี่ ราย โดยผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ขอความร่วมมือประชาชนเฝ้าระวังตนเองตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า พร้อมหลีกเลี่ยงความสุ่มเสี่ยงทุกรูปแบบ ยืนยันว่าทางจังหวัดยังไม่มีนโยบายกักตัว เนื่องจากต้องคำนึงถึงวิถีชีวิตการทำมาหากินของประชาชนด้วย
ครับสำหรับ การตรวจในเชิงรุกนะครับสำหรับผู้ที่ มีความเสี่ยงสูงหรือสัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วย วันผลที่ออกมาวันนี้ก็ปรากฏว่า พบผู้ป่วยหรือผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกหนึ่งรายนะครับ ก็อยู่ที่ขุนยวมรวมทั้งหมดตั้งแต่แรกมาตั้งแต่วันที่เก้าเมษายนเป็นต้นมาจนถึงณปัจจุบันยอดผู้ป่วยของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเราก็อยู่ที่ตัวเลขสามสิบสี่รายครับ ครับมาตรการที่เราได้ออกไปอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่คำสั่งฉบับที่หนึ่งตั้งแต่เริ่มการระบาดระลอกใหม่ในช่วงแรกๆคำสั่งฉบับที่สองนะครับที่ในช่วงกลางๆของการแพร่ระบาดในรอบที่สามนี้แล้วก็คำสั่งฉบับที่สามที่ออกเพิ่งออกไปที่ ทางรัฐบาลได้เพิ่มมาตรการความเข้มข้นในการป้องกันและควบคุมโรคเราก็ได้ออกฉบับที่สามไปซึ่งฉบับที่สามนี่ก็ถือว่าเป็นฉบับล่าสุดนะครับมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายนเป็นต้นมามาตรการที่สำคัญทั้งเจ็ดข้อที่เราได้ออกไป ก็ถือว่าได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับรวมถึงพี่น้องประชาชนก็มีความเชื่อมั่นว่ามาตรการที่เราได้ออกไปมีความครอบคลุมแล้วก็ถ้า ทุกภาคส่วนได้ร่วมมือกันปฏิบัติตามมาตรการผมก็มั่นใจว่าการป้องกันและก็การควบคุมโรคการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ของแม่ฮ่องสอนน่าจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและอยู่ภายในการ สถานการณ์ที่จังหวัดเราสามารถควบคุมได้ครับ